สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่องPT.B13เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับก็มาอยู่กับ map Wukong นะตอนแรกเต้เข้ามาคือฉากอะที่เห็นนะก่อนเข้าเกมอะมันเหมือนเต้จะเป็นไซอิ๋วนะเป็นหงอคงเป็นไซอิ๋วประมาณนี้เต้ก็คิดว่าโอ๊ยจะไปทะลวงสวรรค์อะไรแน่นอนไปมาเข้ามาก็เป็นทรงคล้ายๆ simulator นะครับก็ ไปตาม wave ตามด่านเหมือนเดิมนะครับ ก็แอบผิดหวังเล็กๆแต่ก็โอเคครับก็สนุกดีนะครับน้องๆก็เดี๋ยวไปดูนะถ้าตามนี้ก็จะเป็นเหมือน simulator ที่เราเข้าไปก็ยังแบบคือเวล up ไง เวล up เสร็จปุ๊บแต่ อันเนี้ยเวลาเวล up แล้วเลือดไม่เพิ่มน้องๆแต่เราได้ point ไงเราก็เอา point มา up เลือดเพิ่มแทนเอานะประมาณนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ wave หนึ่ง ปาบปาบปาบเราก็ยังเหมือนปกตินะก็ยังอ่อนๆกากๆอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะต้องกด rebirth นะครับก็เห็นไหมทางซ้ายมือนั่นนะก็กด rebirth เกิดไปก็จะมี skill อย่างเช่นเขาจะบอกว่า skill เนี้ย rebirth เท่าไหร่นะครับถึงจะได้ skill อะไรประมาณนี้นะครับก็ เอาจริงๆแล้ว เต้ก็เล่นมาสักพักนะ คือเล่นมาสักพักก็คือเหมือนกับว่าดูทรงว่าจะเป็นทีมทิศทางไหนนะครับก็จะมีหลายโลกนะครับน้องๆอันนี้เต้ก็อยู่ในโลกที่1นะอันนี้ล่วงหล่น ก็ล่วงลงมานะครับเข้าเกมมาแรกๆนะครับก็เขาก็จะเป็นเหมือนปกติน้องๆถ้าเราเล่น5นาทีแรกเราจะได้เพชร10,000นะซึ่งถ้าเราเต้หลุดไปรอบหนึ่งพอหลุดไป อีกรอบหนึ่งเต้เข้ามาก็เพชรก็เริ่มใหม่นะครับก็กลายเป็น5นาที2รอบก็ได้เพชร20,000แล้วเต้ก็เลยไปสุ่มอาวุธนะแต่ว่าโอ้โหเสียดายน้องๆไอ้เราด้วยความที่เราผิดพลาดเรามองไม่เห็นเองนะก็คือถ้าเล่นภายใน45นาทีนะครับน้องๆก็เราจะได้ โอ้โหหอกเทพเลยประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเต้ข้ามไปเลยแล้วกันเพราะมันก็ไม่มีอะไรเลยน้องๆมันก็ตีแบบเนี้ยเนี่ยตีไปเก็บเวลไปโอ้เต้เล่นประมาณสักพักเลยนะเนี่ยเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกนะครับน้องๆ อ่ะครับก็นี้เต้ก็ข้ามมาเลยนะก็คืออีกประมาณ1นาทีกว่านะครับจะได้หอกเทพเลยนะนี่ไออาวุธอันนี้แหละที่เต้ไปแลกมานะ200,000เพชรนะครับ กากมากน้องๆ <laughs> พลาดเลยนะถ้าเราไม่ได้เพิ่งไปเปิดดูนะครับมันจะได้ทวนเหมือนในเรื่องสามก๊กนะครับเป็นทวนเหมือนคล้ายๆทวนเงินของจูล่งนะประมาณนี้นะแรงมากคือ damage 300,000กว่าอะไรประมาณนี้คือพูดง่ายๆเราไม่ต้อง up stat เลยเราก็ตีมันตายแล้วครับเพราะว่าเวลาเราเกิดอะ rebirth เกิดมาคือเราจะมีพลัง100ซึ่ง monster มันเกิน wave 20มันตบเราเป็น100อยู่แล้วน้องๆซึ่งถ้าเราตีมันตายไม่ทันหรือ skill มันตีตายไม่ทันนะเราก็ร่วงก็เท่ากับ wave ไม่ผ่านนะครับประมาณนี้นะก็อันนี้เดี๋ยวเต้ก็จะพยายามเล่นให้จบ wave เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวได้อาวุธละเนี่ยอีกประมาณ40กว่าวิเห็นว่าเห็นมุมซ้ายได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้จบละกัน ว่ามันจะกลายเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ ได้เห็นนะมันจะ คือมันเป็น simulator เลย เพราะว่ามันมีสัตว์เลี้ยง มันมีเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย แต่ยังหาที่สุ่มเพื่อนไม่เจอนะครับ สงสัยมันจะต้องไปเป็นโลก2หรืออะไรสักอย่างก่อนนะ เพราะว่าที่วิ่งดูนะ เจอแต่อาวุธอย่างเดียวนะครับ แต่อาวุธเต้คงไม่สุ่มแล้วแหละ เพราะเดี๋ยวเต้ได้ทวนจูล่งมาก็ยาวๆเลยน้องๆ ใช้ดีไม่ดีใช้แบบยาวๆเลยนะครับ นอกจากจะเอาเท่อย่างเดียวประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดูนะ เอาละ 2 1 ได้แล้ว จบเว็บนี้ก่อน นี่ไง โอ้โห หล่อเลยนะครับน้องๆ เอาค้างไว้ละ กดรับมาก่อน ตีก่อน โอเค เปลี่ยนละ เดี๋ยวเต้เปลี่ยนก่อนนะ โอ้โห ดู damage ครับน้องๆ ไอ้ปะกี้36 อันนี้เกือบ400,000 เลยวะ โอ้ย หล่อ หล่อเลยนะ ตีเข้าไป ดูดิ คือพอไม่ต้องกลัวเลย พอเราเกิดกด rebirth คือเราเกิดใหม่เลือดจะเหลือ100 คือไงเราเหวี่ยงทีเดียว monster ตายอยู่แล้วไง แล้วก็อัพเลือดอย่างเดียวก่อนเลยครับน้อง อันนี้เราก็ตี เอาจริงๆอ่ะเล่นได้ยาวๆแล้วตอนนี้มีทวนอันเดียวไม่ต้องลุ้นอาวุธเลยครับ ก็คือตอนนี้ก็เก็บเวลเอา rebirth ว่าได้เท่าไหร่เท่านั้นแหละ เพราะว่าที่ได้เล็งไว้มันจะเป็นเหมือน skill เหมือนหมุนควงสว่านเลยนะ หมุนควงสว่านเลย แล้วก็ rebirth 25 ครั้งนะครับ ก็คือเกิด 25 ครั้ง อันนี้ wave ที่ 23 กว่าแล้วนะ ไม่ต้องกลัวเลยแขว่งทีเดียวเลย เห็นปะ ใส่ปิ๊งเลยนะ แวบ ตึ๊บตึ๊บ นี่เป็นไง ตึ๊บตึ๊บ <laughs> เลเวล 155 เลยนะ ป้าบป้าบป้าบ นี่ โอ้โห เอาเรื่องว่ะน้องๆ เนาะ แวบ นี่ไง 100 เท่าไหร่ละ ป้าบป้าบ ตอนนี้ wave ก็อยู่ที่ประมาณ 29 เหลือขาดอีกประมาณ 11 wave นะครับ น้องๆใช่ไหมเอ้ย 21 wave ดิ เอาเราได้ตกเลขแล้วนะ เอาจริงเนี่ยน้องๆเห็นป่ะดูอะเอาฝั่งเต้จะเล่นได้ขนาดเนี้ยเราพูดกันตรงๆว่ามันต้องน่าเบื่อมาก <laughs> แม่งไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับน้องๆแต่โอเคในเมื่อแบบ ได้ทวนมานะ เราต้องเอาให้ผ่านสัก wave หนึ่งก่อน อันนี้กด rebirth 20แล้วได้กดเกิด 20 ครั้งเลยนะน้องๆคิดดูแล้วกัน นานขนาดไหนเอาเลือดไว้ก่อน อย่างน้อยเอาเลือดไว้ก่อนครับ จะได้โดนตีพลาดโดนตีไม่ตายไง ไอ้อันล่างเนี่ยมันกันคีนะ แล้วมันตีคีนะ เต้ก็ไม่เข้าใจนะ เต้ก็อ่านอยู่นะ ก็งงๆอยู่นะ ไอ้อันที่สองนี่ก็เพิ่ม damage นะครับ เราเพิ่มเป็นแบบให้มันดูเท่หน่อย ไอ้เลือดนิดๆหน่อยๆ คือกันตบทีเดียวตายพอแล้วน้องๆ เราก็กลัวแบบเนี่ยดูเนี่ย ควงอาวุธทีก็ตายแล้ว ปาบเห็นปะ ไม่ทันได้ตีได้หรอก แต่เราก็เผื่อพลาดเผื่อแหลกเผื่ออะไรพวกนี้เนาะ ก็อัพเลือดไว้ก่อนครับหลักๆ ชวาบชวาบไป ชวาบชวาบ เหลืออีก16 wave อะโหนานนะ แต่ดูมันก็เหมือนไม่นานเนาะ ตีป้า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 ไปได้เร่งเลยดีกว่า จะได้จบไวๆ จะได้รู้นะว่ามันจะเป็นไงต่อนะ แต่เอาตรงแล้วคือได้เล่นแบบ ประมาณนี้หลายอันแล้วครับ ก็ คือมันก็ไม่มีอะไรอ่ะน้องๆ มันก็ไปของมันเรื่อยเลยอ่ะ มันก็หาจุดแบบ หล่อๆเท่ๆอ่ะ คืออาวุธมันก็เท่ขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะ บางทีโอ้โหตีกันเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนล้านเป็น <laughs> เดี๋ยวเอาว่า monster ลูกน้องวิ่งกันจนแหลกเลยอะประมาณนี้ ที่ได้เล่นนะแล้วก็มันจะเจอมันก็จะเปลี่ยนคล้ายๆรูปแบบคล้ายๆกันครับ อันนี้ที่เห็นแบบทีแรกอะได้เห็นมันเป็นวูคองเนาะก็คือเหมือนกับว่าหรือว่าเป็นงอคงไซอิ๋วอะไรประมาณเนี้ยอาจจะเป็นแบบเหมือนเราไปบุกสวรรค์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมไปอะไรประมาณนี้ที่ไหนได้เอามันเป็น <laughs> อันนี้นี่เอง ก็คือโอเคเหมือนกับว่า ก็ทรงไซอิ๋วแหละทรงวูคองเนี่ยแหละก็ ฆ่าล้างอย่างเงี้ยฆ่าล้างผลาญประมาณนี้ใช่ไหม40 50ขาดอีก10 เว็บดูเหมือนนานๆเนาะ แต่เต้เล่นกว่าได้แต่ขนาดนี้ก็โคตรนานๆเหมือนกันนะ ตีเข้าไป อีกแค่8เว็บ หวดเข้าไปน้องๆ ป้าบป้าบ skill เต้ไม่ต้องกดใช้เลยนะ เพราะ skill มันกากกว่า <laughs> กว่าตีธรรมดาอีกนะครับน้องๆ skill ตอนนี้ไร้ค่าไปเลยนะ แต่เอาแบบเน้นเท่ไง เดี๋ยวรอได้ skill ใหม่ก่อน ก็คือต้องกดเกิด 25 ครั้งนะ เมื่อกี้เต้ก็ 20 ไปแล้วเนาะ อีก 5 ครั้ง แต่คิดดูดิ อันนี้ผ่านจะ wave หนึ่งแล้วอะ่ะ คือจะ 50 แล้วมันยังไม่ up level อ่ะ rebirth อ่ะ ตอนแรกโห up กระจายเลยนะ แป๊บเดียวเกิดใหม่ แป๊บเดียวเกิดใหม่ ตอนนี้ก็แบบนิดนึงครับ 46 แล้ว โอ้ยอีกอึดใจเดียวน้อง ป้าบป้าบป้าบ ได้เกิด 21 แล้วเว้ย ต้องกลัวกลัวต้องตีห่างๆก่อน ป้าบ โอเค กดอัพเลือดก่อนน้องๆ เมื่อกี้โอ้ยดีนะไม่ยังไม่กดอัพเลือด ถ้างั้นตายห่าแน่ โอ้โห เอาเลือดไว้ก่อน รอดละ ชีวิตนี้ผ่านแล้วแน่นอน อัพเลือดไปก่อนเยอะๆ เสียดายนะ พอเห็นแบบ point มันเยอะอย่างเงี้ย ก็ต้องอัพอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ เลือดใช้ 1,400เอาพอแล้วไม่อัพแล้วเว้ย ยังไงก็ตีโหดกว่าแล้วป้าบป้าบ กันเอาอัพเลือดกันตายพอประมาณนี้นะครับ 48 อีก2 map เอง ป้าบป้าบ 49โอ้ย ควงจนปวดแขนนี่หมดแล้วน้อง ไป ด่านสุดท้าย 50 50 โอ้ย 50อีกชุดเดียว โอเค จบแล้วน้องๆ อุ้ยได้เพชรเยอะเหมือนกันครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้อ่ะผ่านโลก1ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าเต้จะไปเล่นไอ้นี่ต่อนะครับ ที่ว่าไปปลูกบ้านเต้นะ ก็เดี๋ยวไปขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะ ก็ติดตามเพิ่มมาพอสมควรเลยครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเต้ไปปลูกบ้านสวนก่อนแล้ว เพราะว่าไอ้หลังแรกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย หลังแรกมันเป็นที่เกิดพอดีนะ เดี๋ยวต้องปลูกแบบปราสาทใหญ่ๆอีกอันนึงเลยนะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ